สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombies ภาคสองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโลกทะเลค่ะ กับรถเข็นแค่สองแถวเท่านั้น เลเวล ห้าสิบหก ถึง หกสิบ ค่ะ มาต่อกันเลย เออสามอันเนี้ยเอาอันไหนไปก็ได้แต่ไม่ได้ใช้สักอันแน่เลย stun ซอมบี้เหรอ เอาไหมอะ อ่ะเอาไปก็ได้ แต่คิดว่าไม่ได้ใช้แน่ๆนะ ซอมบี้เห็นอย่างนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไรมาแต่มาโหดนะจ๊ะ มาทีมากันโหดเลยทุกคน หลังๆนี่เริ่มโหดแล้ว รอบล็อกโคลีก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เหลือข้างบนอย่างเดียวแล้ว เหลือข้างบนอย่างเดียวแล้ว พี่ปุ๊กว่าเอาตั๊กแตนมาไว้ตรงนี้ เป็นการช่วย โอเค ตังใส่ไปเลยสองอัน ได้คืนแน่ๆอ่ะ ข้างหน้าสบายใจ ข้างหลังขอตั๊กแตนอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะได้มั่นใจว่าชนะแน่นอนไง อ่ะ อันนี้อ่ะ ได้มาเนี่ยต้องใช้มั่ง ได้มาต้องใช้มั่ง ข้างล่าง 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 นี่ตั๊กแตนดักหน้าดักหลัง ความจริงอย่างเงี้ยพี่บุ๊กว่าชนะแล้วแหละ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรียงไว้ โอเค ชนะแล้ว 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 นี่เอามา เอามาใช้บ้างนะ อันที่ ที่ได้มาเนี่ย ตัวหอมหัวใหญ่ใช่ปะ หอมใหญ่ใช่ไหมฮึบ ฮึบ นี่ไงได้ฟู้ดแพนมาครบเต็มเลย ตังก็เยอะ ฮึบ ฮึบ ถ้าเราเรียงอย่างเงี้ยทุกด่านอะ พี่ปุ๊กเชื่อว่าชนะทุกด่าน ถ้าเรียงทันนะ เนี่ยเรียงแบบเนี้ย ชนะทุกด่าน เรียบร้อยค่ะ ด่านต่อไป ห้าสิบเจ็ด จ้า เอาอะไรดีอ่ะ เอาไฟละกันนะ โอเค รอบนี้มีตัวกากันทั่ว ไม่ต้องรีบสร้างข้างหน้าก็ได้ เพราะว่าไม่มีตัวตกปลา รอบนี้ต้องระวังดีๆ เราไม่ได้เอา Heatseeker มาทุกคน ไม่ได้เอา Heatseeker มา ต้องระวังนิดนึง ดังนั้นเราควรเอาอันเนี้ยไว้ทุกแถว ไอ้ Fire Pea Shooter เนี่ย อ่ะมาแหละ เงินมาละ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ตั๊กแตน ปั๊บ บรอกโคลี Fire Pea Shooter ทานตะวัน โอ้โห มาตรงไหนไม่มา มาแถวนี้ซะด้วย อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มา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  มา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  อ่ะเร่งเวลาค่ะ จะมาเยอะไหม จะโหดไหม จะมาโหดโหดไหม ตั๊กแตนไหวไหม ตั๊กแตนไหวไหม ถ้าเอาวางแบบ เอาวางเลนสามเลยอะ เงิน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  โอเค โอเค สวย สวย ปึ๊บ สวย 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 ยิงรัวๆ เล่นอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ได้ตังค์เยอะ โอเค โอเค เรียงสวยมากเลย แฮ่ เย้ เรียบร้อยค่ะ ด่านห้าสิบเจ็ด ไปด่านห้าสิบแปดกันค่ะ อะไรดีอ่ะ เอาตัวนี้เหรอ เอาตัวนี้ก็ได้นะ เอาไว้แถวสาม มีการกระชั่วกับปลาหมึกด้วย แย่แล้ว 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 แย่จริงๆ แย่จริงๆนะ แย่จริงๆนะ โอเค โอเค พอได้อยู่ พอได้อยู่ เอ่อ อ่ะ เงินมา เฮ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย เกือบ เกือบตาย ปึ๊บ โอเค แผ่นฟูจะหมดอ่ะ คิดดู แผ่นฟูจะหมดอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้างหลังตอนแรกว่าจะใช้ Mega Gatling Pea ไม่ใช้แล้วค่ะ โอ้ข้างบน ข้างบน สวยแล้ว ข้างบนสวยแล้ว ข้างบนสวยแล้วปลาหมึกก็ยังอยู่ โอ้ เฮ้ย ต้องต้องเจาะว่ะ ข้างบนมันมีปลาหมึกอะข้างบนมันแตกอะ ความจริงด่านนี้มันจะต้องมีตั๊กแตนซ้อนสองนะทุกคนรู้ไหม ข้างข้างบนค่อนค่อนข้างแย่แบบแย่มากเลยข้างบนอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไหวไหมไหวไหม นี่ฉันใส่อะไรเข้าไป โอเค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 ไอ้ข้างหลังอะโอเค ตอนนี้ข้างบนค่อนข้าง มีปัญหาจริงๆนะทุกคน โอ้ไม่ โอ้โอเคโอเคจัดการข้างบนได้ละ รีบใส่ตั๊กแตนค่ะ ข้างบนต้องรีบใส่ตั๊กแตนโอเคโอเค โอ้ย เกือบเกือบไม่รอด เอ้ยด่านนี้โหดอยู่ โหดอยู่แต่ตอนนี้เราเราปลอดภัยแล้ว ที่เหลือคือเราขอแพนแพนฟู้ดค่ะ ที่เหลือขอแพนฟู้ดค่ะ อ้าสบายใจ โอเคได้ใส่ Mega Gatling Pea แล้วทุกคน เงินมาเงินมา เงินมาด่านนี้ดีไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน ด่านนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน โอเค ขอ plant food หน่อยสิ อ่ามาเอาไว้สะสม อี พี หน้า หลังจากนี้เราเรียนตั๊กแตนเลี้ยงตั๊กแตนไว้อย่างเงี้ย ปลอดภัยชัวร์ทุกคน สวยงาม หมดแล้วอะเหลือข้างล่างอย่างเดียวอ่ะใส่ข้างล่าง เย้ โอ้ ไอเทมแบบสุดยอดเลยก็คือบรอกโคลี่กับตั๊กแตน ใช้ได้ทุกโลกเลยค่ะ ต่อไปห้าสิบแปด เออห้าสิบแปดเสร็จแล้วห้าสิบเก้าสิ เอาอะไรดีอะเอาตัวนี้ไปละกัน ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะ Coconut Coconut Cannon อัปเกรดได้ด้วยอะอัปเกรดไปไหม อัปเกรดไป damage เป็นหนึ่งพันนะทุกคนหนึ่งพันนะ รอบนี้มีตัวตกปลา อะข้างล่างให้มันโผล่มา ข้างล่างไม่ทราบว่า จะตกอะไร อ๋อ เอาใบบัวไปเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวก่อน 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 ฮึบฉัน เออ เอาปลาหมึกมา ข้างล่างปลาหมึกมา เอาไงดีวะ ยิง อืม ตื่นมาทำงานด้วยลูก นั่นไง การงานไม่ทำ โอเค เอาหมดแล้วใช่ปะ ถือว่ารวดเร็ว โหดแต่รวดเร็ว เรียบร้อยค่ะ ต่อไปหกสิบค่ะ ด่านนี้ โหดแน่นอน พี่มุกเดา เอาอะไรดีอะ Charge and Brace ทุกคนบอกว่ามะเขือเทศนี้ดีมาก จะได้ใช้ไหม เอาไว้แถว แถวไหนอะแถวสามแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ถูก มี มี มีแค่แฟลกเดียวเนาะ เงินนะ เงินไม่มีเลยเหรอ โอเค มีแค่แฟลกเดียว โอ้โห แล้วโผล่มาอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โห แป๊บนึง ฮึบ ทันไหม ทันไหม ทันปลาหมึกอยู่ทุกคน ทันปลาหมึกอยู่ โอเค โอเค อะ มา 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 มารวมตัวกันแล้วระเบิดตรงนี้มา เออ ตูม ดีมาก จบเร็วอ่ะ อันนี้จบเร็ว มีแค่นี้เอง ปลูกได้แค่นี้เอง หกสิบ เรานึกว่าหกสิบจะโหดกว่านี้นะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย